ลบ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 ไป เดินลงไป เดินลงไปดูน้ำหน่อย เดินไป เดินไหมล่ะ กล้าเล่นไหมล่ะ น้ำมันลึกอะ นะ น้ำมาแล้วจ้า เห็นไหมจ๊ะ หลังจากคลิปที่แล้ว ตรงนั้นคอกวัว น้ำท่วมแล้วจ้ะ น้ำท่วมแล้ว เห็นไหม น้ำท่วมแล้ว ขาวฟอก นู่นคือวัด วัดที่ตรงอยู่ตรงเยื้องๆ หน้าบ้านเรานู่น เห็นไหม
วัดอยู่ตรงไกลๆ นะ
ใช่ครับ เป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ อีกหน่อยก็มาถึงตรงนี้ค่ะ
รถไถมา
ถ้ามันขึ้นมาถึงประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณ 4-5 เมตร ที่น้ำจะท่วมทุ่ง อีกหน่อยก็ไม่ คอกงัวนี่น่าจะท่วมประมาณครึ่งคอก ครึ่ง แต่ท่วมหลังคาคง โอ้ แต่ถ้าท่วมถึงหลังคา น่าจะเป็นถนนที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้ นู่นรถ เขาไปทำอะไรมา โต <laughs> เสี่ยฟอร์ด เสี่ยฟอร์ด เสี่ยฟอร์ดเอาทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่เป็นเงิน น้องว่า อีกหน่อยก็ไม่เห็นเกาะแล้วนะจ๊ะฝั่งนี้ เดี๋ยวอีกหน่อย คนที่บ้านก็จะเอาเรือมาลงแล้วเจ้าค่ะ เจ๊บอมจะขี่เรือเหรอ ขี่เรือกับใคร
แม่ยาย
กับแม่ยาย โอ้ ไม่เอา ยายกลัว เจ๊บอมไม่กลัวเหรอ เจ๊บอมกลัวไหม
ทำไมน้ำท่วมตรงนี้ด้วยนะ
โอ้ มันก็ท่วมไปหมดแหละ อีกหน่อยมันก็ถึงหน้าบ้านเราแล้ว น้ำอะ ฝนมันตกทุกวันขนาดเนี้ย กลางคืนก็ตกทั้งคืน กลางวันเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด
ทำไมเอาเขาที่ดักปลาเอามาน่ะ
เขาก็มาดักปลาเองนั่นน่ะ เขาดักปลา เขาดักอีลอบ ลอบอะไร อีลอบแดง ลอบแดง ลอบโง่ ตั้งไว้เฉยๆ ปลาก็เข้า
รถแข่งอยู่ไหนแล้วอะ
เอ้า เมื่อวานหนูไปดูตรงไหน รถแข่งนู้นอยู่ทางนู้นน่ะ น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว รถแข่งอะ ไปท่วม ไปแข่งไม่ได้แล้ว ไป กลับบ้านกันเถอะ โอเคไหม โอเคไหมครับ